ครับผมพี่ตาครับวันนี้มาร่วม
สวัสดีครับ
ครับผมมาร่วมงาน พิธีปลุกเสก
ใช่ครับก็ คือ ทราบข้อมูลครับว่าวาระเนี้ยเป็นวาระสุดท้ายแล้ว เป็นวาระที่6ซึ่ง ชอบครับเป็นคนชอบมาพิธีพุทธาภิเษกอย่างนี้ครับมันมีความรู้สึกเหมือน มาชาร์จพลัง คือยินดีและก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่า เจตนาดี
อืม
เจตนาในการสร้างดีครับเพราะว่านำรายได้ทั้งหมดเนี่ยไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับซึ่งตอนนี้เรารับทราบข้อมูลมากันเยอะว่า โรงพยาบาลต่างๆซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือว่าต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีงบ
อืม
มาไม่ถึง ไม่ balance กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับ ความไม่สบายนะครับตอนนี้เจตนาในการสร้างอันเนี้ยคือดีช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ทำให้ พิธีการมันดูดีมันดูขลังครับ
พี่ตาส่วนตัวเป็นสายมูกับเขาได้ไหมครับ
จะบอกว่าสายมูหรือเปล่าผมก็ไม่กล้ายืนยันแต่ผมชอบ
อืม
บรรยากาศที่เราอยู่ในการสวดพระคาถาที่เป็นพระคาถาที่
อาจจะมีคน
มันทำให้เหมือนเราได้ชาร์จพลังครับอย่างที่บอกนะครับมันมีความรู้สึกว่า ได้รับสิริมงคล
อืม
แล้วก็ คือมันเป็นกุศโลบายอ่ะมันเป็นกุศโลบายสำหรับตัวเราเรามาเข้าพิธีที่เป็นมงคลแบบเนี้ย เราก็จะไปเอาพลังตรงเนี้ยไป ใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในการทำธุรกิจ
อืม ครับ
ดีครับก็รู้สึกดีครับ
อืม ก็กับทางครอบครัวเองด้วยก็มีโอกาสไปทำบุญด้วยกันบ่อย
คือด้วยส่วนตัวแล้ว อาจจะขัดกับบุคลิกของเราสักนิดหนึ่งผมเป็นคนเนี่ยจริงๆแล้วผมเป็นคนเนี่ยตื่นเช้า
ๆเออ
ไปใส่บาตรใส่บาตรเสร็จถ้าไม่มีงานนะครับใส่บาตรเสร็จก็จะกลับมาปฏิบัติธรรมที่หิ้งพระที่บ้านอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะช่วงที่เพื่อนเสียเพื่อนในวงนะครับคุณโจบอยสเก๊าท์เสียเนี่ย คือมันเกิดความผูกพันมากจนขนาดแบบว่าเราต้องทำทุกวันนะมันเหมือนกับว่าเราเตรียมข้าวไว้ให้กับเพื่อนอ่ะ
อืม
เหมือนผมตื่นมาปุ๊บผมไปใส่บาตรเสร็จ กลับมาก็มากรวดน้ำให้เพื่อนเหมือนกับว่าเราเอาข้าวให้เพื่อนกินในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อืม
ทำจนเป็นนิสัยครับ
อืมซึ่งทุกวันนี้ก็ยังถ้าก็มีจังหวะมีโอกาสก็ทำทุกวัน
ก็ทำทุกวันแต
อืม่
จะเปลี่ยนวิธีการคือจากที่ใส่บาตรบ่อยๆมันติดช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับก็เลยเปลี่ยนมาปฏิบัติแทนก็คือข้ามขั้นตอนไม่ต้องไปใส่บาตรก็คือนั่งเลย
ก่อนอา อ๋อ อ๋
ครับ
แล้วเราก็จะนึกระลึกนึกถึงพี่เพื่อนพี่เขาแล้วก็
ก็จะมีหลักๆอยู่2คนก็คือคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วกับคุณโจบอยสเก๊าท์แล้วก็ญาติต่างๆทั่วไปครับ
อืม คือเรียกว่าอย่างทุกวันนี้ยังคิดถึงเพื่อนอยู่
ยังคิดถึงอยู่ครับกำลังจะครบ8ปีละ
อืมอืม
8ปีเดือนหน้าพฤศจิกาครับพฤศจิกาจะครบ8ปีไวอยู่ครับ
อเมริกา แล้วยังไงบ้างครับเรากับพี่ทิพย์อีกคนนึงได้มีโอกาสร่วมทำบุญส่งให้กับพี่โจบ่อยๆ
ก็ส่วนตัวแล้วอย่างที่บอกเป็นคนทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับส่วนตัวแล้วทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยว บอยสเก๊าท์ก็จะมีคอนเสิร์ตก็เหลืออยู่ 2คนละ
อา อา
ก็เล่นกับคุณดิฟ2คน
คอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างครับวางแผนเตรียมตัวอะไรยังไงถึงไหนแล้วครับ
ก็เล่นปกติเนี่ยแหละครับงานจ้างทั่วไปครับ
เออ แล้วมันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ให้แฟน
จริงๆจะมีแต่เขาเลิกล้มไปก็กลายเป็นแกรมมี่จัดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วตอนนี้ครับ
ๆอ๋อแล้วเรายังไงเสียดายไหมพี่ว่าเราอยากแบบเขาเรียกอะไร
อยากครับในฐานะที่เป็นนักร้องนะครับการที่สื่อสารกับแฟนเพลงได้ดีที่สุดก็คือหน้าเวที
อา อา
ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตที่เล่นทั่วไปงานจ้างสำหรับใครที่ไปแถวบ้านก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับ
ก็คือจริงๆแล้วตัวพี่ต๊ะเองก็เขาเรียกว่ายังร้องเพลงอยู่ตามงานทุกวันแทบจะทุกวันอยู่นั่นแหละเนาะ
ยังร้องเพลงอยู่ครับก็ต้องบอกว่า ยุค 90 มันกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งใช่
อืม มาก อืม
จริงๆแล้วอะมันมีงานมาก่อนโควิดแล้วนะครับ
อืม
90 มันมาก่อนโควิดนานแล้ว ก็ดีตอนนี้ กลับมาเยอะขึ้น
อืมๆๆ
กลับมาเยอะขึ้นกลับมาให้แฟนๆที่เคยคือยุคนั้นน่ะตอนที่เรากำลังมีผลงานอยู่เนี่ย
ครับอืม
แฟนคลับเราก็จะมีตั้งแต่เด็กๆเลยซึ่งเด็กๆเนี่ย
ครับอา
ยังไม่ได้วัยที่เข้าสถานบันเทิงได้หรือว่ายังไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆได้วันนี้
อา
ทุกคนต่างเติบโตขึ้นและมีกำลังมากขึ้นก็จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
เราโตเขาก็โตครับ
ใช่ครับ
<chuckles>
ไม่ค่อยมีปัญหาไม่เหมือนสมัยวัยรุ่นละ
เออๆครับผม
รับรอง 90 นี่ไม่มีตีกัน <laughs>
เออๆๆๆ แล้วเนี่ยตอนนี้ก็เรามันจะอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็น project พิเศษรวมตัวกันหลายๆคนมากๆขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็ล่าสุดนี้จะไปเล่นกับบอยสเก๊าท์กับพี่ทัศน์ครับผม
อืมอืมๆๆครับผมพี่ต๊ะตอนนี้ตัวพี่ต๊ะเองก็ทำธุรกิจทำขายของด้วย
ใช่ครับ ใช่ขายของด้วยค้าขายด้วยครับ
หลายคนไม่ค่อยรู้เลยว่าพี่ต๊ะขาย
คือจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าต๊ะไปมีครอบครัว
อา
ก็คือธุรกิจอาหารเนี่ยเป็นธุรกิจของบ้านแฟน
อ๋อ
และต๊ะก็เข้าไปช่วยดูแล
อืม
เพราะว่าพ่อตาเสียชีวิต
อืม
เสาหลักเสียชีวิตแล้วต๊ะก็ ไปเป็นเสาหลักแทน
ตอนนี้ขายยังไงอยู่บ้างครับขายออกบูทขายออนไลน์แล้วยังไงบ้าง้
ตอนนี กำลังจะไปออกบูธล่าสุดนี้ก็คือวันที่2ตุลาถึงวันที่8ตุลากับงานเชิญยิ้มเชิญอร่อย
อ๋อครับผม
ตอนนี้มันมีหลายแบรนด์นะครับ
อาๆๆครับผมครับ
ออกมาตอนนี้เอาตัวเองออกมาพบปะแฟนๆ
เออ อา
คือมีคนที่อยากกินอาหารของเราแต่เขาอยู่ต่างจังหวัด ตอนนี้ก็จะมีโอกาสได้ไปเจอกันแล้วโดยการที่ไปตามห้างต่างๆในต่างจังหวัด
ตาม
ก็จะเริ่มละ
ตามคาราวานพี่ๆที่เขา
ใช่ครับใช่ครับ
จัดงานตามห้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นะ
ครับผม
ก็มีโอกาสได้มาเจอตัวศิลปินนักร้องด้วยแล้วมาเจออาหารที่เขาทำด้วย
อืม
ก็อยากฝากเชิญชวนครับใครที่ได้ข่าวว่า ต๊ะไปแถวบ้านหรือดาราไปแถวบ้านก็มาจอยกันมาเจอกันถ่ายรูปกันแล้วก็มีอาหารมาให้ทานด้วยครับ
พี่ต๊ะขายอะไรนะครับ ส่วน
ของต๊ะเนี่ยจริงๆต๊ะทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวแกง
อืม
เป็นข้าวแกงภาคกลางรสชาติ
ครับผม อืม
จัดจ้านเลยกับอีกแบรนด์หนึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสมีทั้งเนื้อทั้งหมู แต่ที่จะออกมาออกบูธเนี่ยจะเป็นเมนูเดียว
อาไม่
เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านก็คือปลาดุกกรอบผัดพริกแกงสวรรค์
อา
ใช่ครับมันคือปลาดุกผัดพริกขิงนั่นแหละแต่เอามาปรับสูตรให้เป็นสไตล์ของเรา
อาๆๆ อืมเป็นเอกลักษณ์ของเรามากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับผมอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
status คุณพ่อของเราตอนนี้ครับผมคุณลูกโตขึ้น้ทุกวันๆนะครับ
โอ ครับก็ ดีมากเลย
อืม
คือโอเคอาจจะมีลูกช้าไปนิดนึงแต่ก็ด้วยวัยแหละเราก็มีวุฒิภาวะมากขึ้น
อืมๆๆครับ
สำหรับใครที่ กำลังเล็งๆเนาะว่ามีลูกดีไหมมีครับต้องรีบมีเลยเพราะว่า เขาเหมือนแสงสว่างให้กับเราว่า
อืมๆๆ
คือก่อนที่จะไม่มีลูกเนี่ย <coughs> ฟุ้งมาก
อืมครับผม
ฟุ้งมากว่าตกลงเราจะยังไงเกิดมาเพื่ออะไรแต่พอมีลูกเนี่ยโฟกัสชีวิตมันเป็นจุดเล็กๆเลยเหลือแค่จุดเล็กๆว่าเราจะดูแลเด็กคนนี้ให้มีชีวิตและสวัสดิภาพในอนาคตยังไงโจทย์ในชีวิตเรามันจะง่ายลงครับ
อืม อื
ใช่
มเป้าหมายก็คืออยู่ที่ตอนนี้ก็เพื่อน้องเลย
ใช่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 
หลายๆ
มันทำให้เรามีเป้าหมายใช่ครับ
เอ่อ หลายๆคนก็แบบว่าโอ๊ยชื่นชมแบบน้องน่ารักมากเลยเวลาพี่ไลฟ์อะไรเขาน้องก็จะไปอยู่ข้างหลัง
โอ้ยขอบคุณครับ
<chuckles> เข้ากล้องด้วย
<laughs> กวนมากเลยเพราะว่าเลี้ยงลูกเองครับ
เออ ครับผม
แล้วก็คือ มีลูกทั้งทีแล้ว
อืมๆ
ก็ซึมซับ เอาความสุขที่ได้จากการมีลูกจริงๆอะเพราะว่าเด็กอะเขาอยู่กับเราตามช่วงอายุ จน10ขวบเนี่ยเขาก็จะมีโลกของเขาแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ซึมซับการมีลูกให้ได้มากที่สุดก็เลี้ยงลูกเองเลี้ยงกับคุณแม่เขาแล้วก็มีแม่ยายคอยช่วยอีกคนหนึ่ง <chuckles> หนึ่งรุมสามอะ
เขารู้ <chuckles> เขารู้หรือยังครับตอนนี้เราเป็นศิลปินครับ
<chuckles> หนึ่งรุม อะไรนะครับรู้ครับรู้ครับแล้วคือเวลาเราไปต่างจังหวัดแล้วเราเอาเขาไปด้วยเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้เห็นพ่อตอน
เขารู้ <chuckles>
sound check
อา
แต่ตอนเล่นจริงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่ามันจะเล่นดึกไปครับ
ไม่ได้นะ ครับ
เวลา sound check เขาจะขึ้นเวทีด้วย
อ๋อ
ร้องเพลงของพ่อได้
เออ
ครับมีแววอยู่ครับ
เออเออ
มีแววอยู่มียีนพ่ออยู่ครับ
ถ้าเกิดน้อง มีโอกาสได้แบบเดบิวต์เป็นศิลปินอะไรอย่างงี้ก็ยินดีส่งเสริม
ยินดีครับเพราะว่าพ่อก็เกิดจากสิ่งนี้นะและตัวพ่อเองก็เห็นน้องว่าน้องมีความสามารถพิเศษ
เออ
แบบที่เกินเด็กอ่ะมันก็น่าจะเป็นยีนจากเรานะครับตอนนี้พ่อก็เริ่มเอาน้องไป
อืม
casting งานโฆษณาเหมือนกันครับโดยวิธีที่เหมือนพ่อมาเลย คือไม่ต้องมีทรงมีเส้น คือไปตามรูปแบบ อย่างที่พ่อมาเลยคุณพ่อเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบโฆษณามาก่อนแล้วก็
แบบโฆษณา
ไป test โฆษณาแบบโอ้ย test กว่าจะได้งานโฆษณามี9 เดือนอ่ะ
อืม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 
อันนี้ก็อยากให้เขาซึมซับแบบนั้นเหมือนกันไม่ใช่มีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่น
อืมอืม
ไป cast โฆษณาทีงานล่าสุดอะคิวที่46 ไปนั่งรอ 3 ชั่วโมงกัน
โอ้ โห แต่ก็ไม่ย่อท้อกันทั้งคุณพ่อคุณลูกครับผม
ไม่ย่อท้อครับก็ให้เขาได้รับ บรรยากาศแบบอย่างนั้นให้เขาซึมซับไปครับ
อืม เป็นเขาเรียกเป็นประสบการณ์ไปเนาะ
เป็นประสบการณ์ใช่ครับสร้างทุนให้กับเขา
โอเคขอบคุณมากครับ
ใครที่อยากมีลูกแนะนำครับต้องมีครับ
ต้องมีนะครับควรใช่ไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้น้องเก็บภาพหน่อยที่ทำยืนนี้ก็ได้ครับมีร่ม
ได้ครับ